สมมติถ้าใช้โช้คเราแล้ว ใช้สปริงยี่ห้ออื่นได้ไหม เราไม่แนะนำ ควรจะใช้กับสปริง วาย เอส เท่านั้น เพราะเราดีไซน์สปริงกับโช้ค match กันเลย ถ้าคุณใช้โช้คกับเรากับสปริงเราเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยว่าคุณได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยจาก วาย เอส แต่ถ้าคุณไปใช้โช้คเรากับสปริงยี่ห้ออื่น คุณอาจจะได้ ประสิทธิภาพไม่เต็ม อาจจะได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะบอกเฮ้ยทำไมมันเหมือนไม่เหมือนที่คุยกันไว้ หรือที่โฆษณา นะครับ ที่เราทดลองนั้นเราใช้ สปริงบอกบวกโช้คเราซึ่งรวมอีกแล้ว ราคาจับต้องได้เลย เราออกราคามันจะจับต้องได้เลยนะครับ
ทำไมตัว Z Series เนี่ยถึงปรับได้แต่ rebound มันปรับละเอียดถึง สามสิบ ระดับเนี่ยอะไรคือจุดเด่นของมันครับ
ไอ้ที่มีปรับ สามสิบ ระดับเนี่ย
ครับ
เพื่อว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ เป็นการเผื่อจริงๆเนี่ยนะครับ ปรับแค่สิบก็พอละ มันก็อยู่ในเลนส์ชิดได้แล้ว เราทำเผื่อไป
ครับ
เผื่อบางคนบอกเฮ้ย ผมอยากจะไปเปลี่ยนสปริงบางตัวแข็ง ต้องการที่แบบอีกแบบนึงเลยนะครับ
ครับ
สปริงพอมันแข็งมันก็จะคืนตัวได้ได้แรงมากขึ้น เราก็ต้องปรับ rebound มากขึ้น เพื่อไป control สปริงให้อยู่ นั่นเผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้จริงๆไม่ได้ใช้เลย
ครับ
นะเป็นการเผื่อให้นะครับ และเป็นการปรับละเอียด นะครับ ถ้า plus เนี่ยเจ็ดระดับเนี่ยคุณปรับคลิกเดียวรู้สึกเลย ไอ้นี่คุณอาจจะปรับต้องสอง แต่คุณอาจจะจูนละเอียดอีกทีหนึ่งคลิกก็ได้นะครับ เช่นกลับมาหนึ่งหรือสามก็ได้นะครับ ทีนี้ที่มันปรับ rebound คือว่า มันทำให้รถเนี่ยเวลาคืนตัวเนี่ยโดยเฉพาะรถปิกกระบะปิกอัพนะครับที่ข้างหลังเป็นแหนบ
ครับ
ข้างหลังเป็นแหนบเนี่ย รถบางคันเขาเรียกรถเซ็กซี่ ตูดไวใช่ไหมท้ายดีดบ่อยๆรถเซ็กซี่ตูดไวเลย
ครับ
ตัวนี้นะครับคุณไปใส่ปั๊บบอกเฮ้ยผมอยากอีกสักหน่อยให้มันให้มัน คืนช้ากว่านี้ คุณปิดเข้าไปเลยอีกสองคลิก ปิดเลยครับ ปิดตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ ปิดเข้าไปปุ๊บ จากรถที่คุณเซ็กซี่ก็จะเซ็กซี่น้อยลงท้ายคุณจะไม่ไหวแล้วนะครับแหนบที่ดีดก็จะไม่ดีดแล้วนะครับ จะเอาอยู่เลยอ่านะครับ ฉะนั้น รถอาจจะลดความเซ็กซี่ลงนะครับ ไม่ไม่ดิ้นแล้วนะแต่คุณจะได้ความสบายความนุ่มนวลในการขับขี่
ครับ
control รถง่าย ไปลองดูได้ โช้คตัวนี้มันทนไหมอืมมันทนไหมนะครับ ต้องบอกว่าเรากล้ารับประกันสองปีหรือ สี่หมื่น กิโล
ครับ
ถ้าเราไม่มั่นใจเราคงไม่กล้ารับประกัน ถูกไหมครับ